เอาละทุกคนวันนี้สิมีเรื่องมาแจ้งของหมู่บ้านของเฮาสิมีการจัดทอดผ้าป่าประจำปีแต่ว่าเฮาต้องหากิจกรรมจักอย่างหนึ่งมาเป็นทุนในการเฮ็ดบุญ มีไผสิเสนอหยังบ่ครับ
ขอเชิญพบกับโกเต้งเสกตักได้แล้วพี่น้อง ขอเสียงสวดเลยค่ะ
เก้าหมื่นแปด เก้าหมื่นเก้า
หนึ่งแสน
เก่งเก่งค่ะพ่อเต้ง
ขอบคุณครับ
อยากไปก็ว่ามาโลด ถึงได้เอาตัวเจ้าของ ก็ไปแลกขนาดนี้ ถ้าบ่เลิกยุ่งอ่ะ ก็เลิกกันไปเลย
อยากเห็นหยังก็เชิญเลย
กูเลิกก็บักบักเต้งไหม บักเต้งมันไม่ได้คิดอย่างกับกูแล้ว ที่กูมันได้ดินบ่
เฮากับตัก ก็เป็นแค่หมู่กันเท่านั้นล่ะ บ่ได้มีอีหยังมากมายเกินเลยกว่านี้
นี่อาจจะเป็นเทื่อสุดท้าย ที่หมู่ผมสิร้องเพลง ผมมองว่า คันมีโอกาส เราสิได้พ้อกันอีก ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับโกอะ เรื่องอดีตมันคงสิบ่สำคัญเลยเนาะ
เฮามีผู้ใดดอก มีเต็งผู้เดียวนั่นล่ะ ต้องเป็นห่วง
เฮ็ดหยัง
เอ้าก็ช่วยดันคิวกันเด้ เครียดหลายหน้าบูดหมดแล้ว
เล่นนี่หยังเล่นกันนิดหน่อยไปได้
เฮ้ย ชัดเจนเลย ข้าวบัก โก บักเต้ง
เมื่อคืนนี่ กูขอโทษพ่อเด้อกูบ่น่าเฮ็ดแบบนั้นต่อหน้าพ่อเลย
โอ้ยจะเป็น
ดึงซึ่งดึงซึ่งพ่อใหญ่กับโรแมนติกคือกันจะดีน่ะ
ติ๊กมันตึกอีหยังเดียวนี่ติ๊กตึกอีหยังเดียวเนี่ย
หาหยัง
กูหากูนี่ละ
พ่อใหญ่
ฟาดหัวมึงนี่ละมึงมาติ๊กมาตึก
เสกเสกบอกเขาจีเนี่ยได้บอว่าเวลาลองเนี่ยต้องเฮ็ดจังใด
นี่เด้อนี่เด้อ ก็เลยแววับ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 
กันเลยแววับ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 เฮ็ดสองมือเลยบ่แววับแววับแววับ
ว่ามัน มันมันมันยังบ่คือแห้ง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 อ่าเฮ็ดหน้ามันมันพร้อมเออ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 ครับครับเออนั่น
พอดีพวกผมมีเรื่องจะมารบกวนครู่แน่ครับ คือพวกผมจะไปร้องเพลงอยู่ตลาดและอยากให้ครู่ซอยสอนร้องเพลงให้พวกผมได้บ่ครับ
เราที่ขึ้นร้อง มันต้องมีการวอร์มเสียงก่อนบ่ ลา ลา ให้มัน smooth กว่านี้มันลา
มึงก่อน